สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกทุเรียนหน้าบ้าน นะ ปลูกมองนี้แหละ <laughs> ทุเรียนที่เพาะจากเมล็ดโอ้โหนี่เดี๋ยวต้องทาสีใหม่นี่ฝีมือการทาสีเราเองนะไม่อยากจะคุย เนี่ยพวกเนี้ยเราทาของเราเองนะ สมัยที่ หลังน้ำท่วม ลอกมาแล้ว ทาเองก็เงี้ยมันไม่ใช่แบบระดับมืออาชีพ ทำไงมีกี่ต้นที่เราเพาะจากเมล็ด เดี๋ยวก่อน เพาะเอาไว้ ตั้งแต่เดือน 4เราชอบตัดยอดแล้วไปทิ่มไปทิ่มแต่ยังไม่เกิดเลยนะเอายอดเขาเราตัดยอดเขาออกไปนะเนี่ย ตัดยอดไปจิ้มจิ้มเผื่อเขาจะติด แต่มันไม่ติดนะยังไม่ติด แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราจะ ปลูกทุเรียนป้าป้าออกมาพอดีเลยโอ้โชคดีจะเป่งเลย <laughs> เดี๋ยวส่องป้าป้าเราก่อนเห็นไหมป้าป้าเรามาพอดีเลยเราจะให้ป้าป้าขุด ปลูกทุเรียนหน้าบ้านกันนะ <laughs> โชคดีป้าป้าลงมาพอดี ป้าป้าเราตื่นเช้าทุกวัน ออกกำลังกาย กินอาหาร ที่ ดีต่อสุขภาพ ตีกอล์ฟโดนแดดประจำป้าป้ามาช่วยหน่อย เดี๋ยวให้ป้าป้าเรา ป้าป้าสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ป้าป้าเนี่ยถ่ายป้าป้าเราจะถ่ายนี่ทุกวันเนี่ย ถ่ายมิเตอร์ไฟ เพื่อที่จะเปรียบเทียบค่าไฟ ว่าเดือนนี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะ ปลูกตรงนี้เลยนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีพวกน้อยหน่า หนังเนื้อไม่แน่ใจแล้วโรยไว้เต็มไปหมดขึ้นเต็มไปหมดเลยผักบุ้งอันนี้มะกอกฝรั่งด้วย นี่ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเราขุดตรงนี้เลย เนี่ยให้ชิดกับ เอาตรงนี้ก็ได้นะ
อะไร
ป๊าขุด อันนี้เราไม่เสียดายนะเพราะว่าเรา เอามาโรยๆเล่นๆไว้เฉยๆนะในหนาเนี่ย เพราะเราจำไม่ได้ไง ให้ป๊าป๊าเราขุดทับเลยส่วนนี้เราก็ปลูกไว้เยอะละ
นี่
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละให้ป๊าป๊าเราช่วยปลูกทุเรียนเว้ย <laughs> ปลูกทุเรียน <laughs> ช่วยกันสองตายาย ให้ป๊าป๊าขุดก่อน ลึกอีกนิดนึงลึกอีกนิดนึง เราจะเอาลงทั้งหมดแหละ <laughs> ให้ป๊าป๊าเราช่วยโชคดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาออกพอละป๊าพอละพอแค่นี้แหละ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทุเรียนลง ถ้าเราเอามาปลูกแล้วจะเป็นทุเรียนชราพร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตายแล้วหัก อุ้ยหัก เราทำจอบหัก ไอ้นี่เลยหัก เนี่ย รากเขาทะลุเลยเห็นป่ะ เนี่ยรากทุเรียนทะลุแล้ว รากแบบนี้แสดงว่าเขาอายุเยอะแล้วอ่ะตั้งแต่เดือน 4ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมหมูกรอบมัน หนังไม่เท่าไหร่
ก็อันนี้เอามาอุ่นตอนเช้า ตอนออกมาจากไอ้นั่นน่ะจะดี เฮ้ยทำไงดี เอาลงเถอะนะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้เอาลงไปก่อน นี่ทุเรียนชะนีนะแต่ถ้าเราเอามาปลูกเป็นทุเรียนชราพร <laughs> ใครปลูกก็ตั้งชื่อไว้ อุ้ย นี่ เห็นป่ะเดี๋ยวเราจะเอาลงแบบนี้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราพอสไว้ก่อน ไม่ถนัด เสร็จแล้ว เอาลงแบบนี้เลย มีกี่ต้นเนี่ย สี่ต้นใช่ป่ะไอ้ต้นนี้หัก กิ่งนี้หักไม่เป็นไร ก็ รอดไม่รอดไม่รู้ ลองดูเฉยๆฮะ <laughs> อีกหน่อยเราจะมี ทุเรียนชราพรอยู่หน้าบ้าน คือจะเกิดหรือจะตายก็ยังไม่รู้เอาเป็นว่าทดลองปลูกแค่นั้นเอง นะถ้าเกิด ปลูกแล้วได้กินนี่โอเคเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปหายอดมาเสียบ <laughs> หายอดทุเรียน ดีๆมาเสียบ ดีไหม บำรุงหน่อย <laughs> ปลูกทุเรียน กลบไว้ก่อนเรามีน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก หลายอย่างแต่เรา ไม่รู้ว่าจะใช้กับ ทุเรียนได้มากน้อยแค่ไหน ก็ลองดูอยู่ในกระถางมานานแล้วนะเนี่ย คิดดูเอาแล้วกันตั้งแต่เดือน 4อ่ะ ทุเรียนชะนี อันนี้โห <laughs> นางสารนะโถปลูกทิ้งปลูกขว้างมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรา กินนะ คือเรากินกินกินแล้วเราเอาเมล็ดพันธุ์มา โรยๆไว้อ่ะมันขึ้นมาไง ดูสิเราถึงบอกว่าให้เข้าใจธรรมชาติของพืชของเมล็ดพันธุ์ต่างๆถ้าเขาสมบูรณ์ เขาก็พร้อมที่จะเนี่ยงอกออกมา ทีนี้ก็งอกมาแล้วทำไงต่อก็ดูแลดีๆ แค่นั้นเอง นะฮะ ได้ทุเรียนแล้วอุ้ย เดี๋ยว นี่ดูอะไรซะก่อนดูเบิงที่เบิงเบิงเบิงพี่หนุ่ย <laughs> อันนี้ นั่นไงนั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดูสิดูสิ เห็นป่ะว่ามันเยอะขนาดไหนดูพี่หนุ่ย เห็นป่ะนี่ของบ้านพี่หนุ่ยนะนี่ของบ้านเรานะ ดู เอื้อมถึงไหมพี่หนุ่ย อีตัวนู้นน่ะ
ไม่ถึงเลย
ไม่ถึงใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่ดูเอาก็แล้วกันว่าหอยทากมันเยอะแยะขนาดไหนไม่ถึงใช่ไหม
โอ้โห ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเก็บ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่คิดดูพี่หนุ่ยเก็บยอดชะอมไปกินได้นะ เพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเห็นปะจ๊ะ โอ้โหยังไม่ได้ถ่ายพี่หนุ่ยเลยอ่ะยังถ่าย อ๋อถ่ายแล้ว โอเค จ้าเอ๋เห็นไหมล่ะ คือหลายคนเขารักสัตว์อ่ะเขาเห็น เขาก็จะสงสารใช่ไหมแต่เกษตรกรหลายคนเนี่ย เขาเอาไปทำปุ๋ยหมัก จริงๆ เนี่ยเขาไปทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักไปเปิดดู YouTube ดิมันจะมีอ่ะวิธีทำ น้ำหมักเปลือกน้ำหมักหอยทากอ่ะไปดูดิ คือเรายังกินพวกหอยเหยเราซื้อหอยมาเป็นมาลวกมาจิ้มเนี่ยนะ สัตว์ต่างๆ ใครที่สงสารก็ไปบวชไปบวช <laughs> คนไหนที่สงสารก็ไปบวช คือคนไหนที่แบบ เขารักสัตว์น่ะเขามีไง เราก็รักสัตว์นะไม่ใช่รักสัตว์นะ แต่เราก็ แบบ มีเหตุผล บางทีเขา มาทำลายพืชผักสวนครัว คือมีเยอะไปมันก็ไม่ดี อันนี้ผักปลังตัดละแตกแล้ว ผักปลังนี่ก็ตัดยอดทิ่มๆได้ อันนี้ เลี้ยงไว้อยู่สักให้สัก เราไม่ได้ถอนออกหมดนะก็จะปล่อยให้เขาโตไปอย่างนี้แหละน้อยหน่าเนี่ย เลี้ยงพร้อมกัน เลี้ยงไปด้วยกัน มะกอกฝรั่งแล้วก็มาวางไว้ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมะละกอเห็นปะ มะละกอ อันนี้ก็มะละกอ อันนี้ของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมเนี่ยหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอมเห็นไหมจ๊ะ ไปดูช่องคุณหน่อยดิ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ขยันขยัน เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะ อันนี้มาลงตอนเช้าด้วย เดี๋ยวเราจะตัดยอดเขา เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกทุเรียนนะแต่เราก็ปลูกมาก่อนที่เราจะมาทำคลิปเนี่ย เราปลูกทุเรียนมาก่อนนะจริงๆเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่เรามีประสบการณ์ไง ที่ผ่านมาจะตายหมด <laughs> <laughs> ตายหมดทุกต้นไม่เหลือเลยสักต้นเดียว คือกินแล้วก็เอามาฝังฝังช่วงหน้าทุเรียนนะคนชอบกินทุเรียนนะเอาเม็ดมาฝัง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 โอ้ตายแล้วเกิดมาดี ดีดตัวขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ลองดูนะเดี๋ยวจะดูแลเป็นอย่างดีเผื่อจะได้กินทุเรียนบ้าง <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ นะทุกคนคนที่รักการปลูกอยู่ตอนนี้คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำช่องอ่ะรีบทำเลยนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นละมันมีสัญญาณน่ะ สัญญาณจากช่องเรานี่แหละเหรียญมันเริ่มขึ้นดีละ นะจ๊ะเหรียญหลายๆช่องน่าจะเริ่มขึ้นดีละ อย่าให้มีเวฟ5ก็พอแล้วนะโควิด <laughs> คงไม่มีแล้วล่ะเพราะว่า ผลิตยารักษาได้แล้วนี่ใช่ไหม กินจะ 4-5 วันก็หายแล้วอ่ะ งานวิจัยเขาวิจัยกันมาตั้งแต่มันเริ่มมีเชื้อไวรัสแล้วใช่ป่ะ พวกเรานี่อยู่กับโควิดมาโหนานอยู่นะ จะ2 ปีนะ พวกเราทำช่อง ตอนช่วงมีโควิดก็ลำบากหน่อย หุ้นร่วง เหรียญร่วงสปอนเซอร์ถอนโฆษณาออกเยอะแยะตะแปะเป็นลมอ่ะเพราะฉะนั้นทำให้รายได้มันหดหายไปเยอะแต่ช่วงนี้รู้สึกดีขึ้นละ เริ่มดีขึ้นแล้ว นะจ๊ะ ฝากกดติดตามทุกช่องด้วย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราพี่ต้อยพี่ทีพี่หมูพี่มายอยากได้ต้นไม้อะไรบอก แวะมาที่บ้านได้เลยนะจ๊ะเร็วๆๆๆๆออกมาออกมา <laughs> หมู่บ้านเรามีความสุข หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่มีความสุขรอบบ้านเรานี่มีเพื่อนบ้านที่ดีทั้งนั้นเลย จริงๆแม่น้องไอ พี่หนุ่ยเนี่ย ทุกคน น่ารักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนิติบุคคลก็จัดการดีมากนะคุณเอสเนี่ย เขาเรียกซุปเปอร์แมน <laughs> เพชฌฆาตค่ะเพชฌฆาตจับงู ไม่ใช่ คุณเอสเขาจับงูไปปล่อย จับงูอย่างเก่งนะคุณเอสเนี่ย นิติบุคคลก็โอ้โหทีมงานขยันขันแข็งกรรมการหมู่บ้านน่ารักทุกคนเลย เป็นผู้เสียสละโดยแท้จริง เพราะฉะนั้นเราเนี่ย นอนเน่าตายอยู่ที่บ้านนี่แหละ <laughs> แก่เฒ่าชราก็นอนเน่าตายอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหนแล้ว อยู่อย่างมีความสุข ต่อไปนี้ทุกคนรอลุ้นนะจ๊ะ จะได้กินทุเรียนหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเอารูปอาเฮียขึ้นปกคลิป ปลูกทุเรียน <laughs> รอดูติดตามชม แค่นี้นะ